Lord, please forgive them. I think they don't know what they're talking about.
ตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้เพียงตราบาปเกิดมาเพื่อหายใจอุ่นไอในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายทลายในปราสาทตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้เพียงตราบาปเกิดมาเพื่อหายใจอุ่นไอในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายทลายในปราสาท
Yeah ก็ชีวิตไม่ได้เป็นเส้นตรงมีโค้งมีแนวระนาบเห็นมนุษย์ฉลองวันเกิดวันตายก็แล้วแต่ตามจะคาดเกิดมาครบ สามสิบสอง เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะทราบป่วยที่แขนขาสมองแต่ว่าใจไม่ได้ทุกพลภาพ พูดไปก็ยากว่าถ้าเงินน้อยแล้วฉันจะอยู่ไหว ทั้งรู้ว่าไม่สามารถจะขอส่งให้สู่ไข่ดีกว่าเงินกองแต่ฝันแตกฟองลอยเป็นสบู่ใส ถ้าปราศจากความรักวันนี้เราจะไปอยู่ไหน แค่ปล่อยความคิดให้ไหล and let it flow ไม่รู้เวลายามหันหลังกลับไปมองก็ผ่านมาเป็นเวลานานเรื่องที่เลวร้ายก็อย่าไปคิดแค่ปล่อยให้ลาจางหายใจเข้าแล้วก็ออกมีสติในทุกเวลายามบ้างเกิดมาเพื่อแพ้บางก็เกิดมาเพื่อสู้บางคนเกิดมาเพื่อแค้นบางก็เกิดมาเพื่อคู่บางคนเกิดมาเพื่อแหวงวามก็เกิดมาเพื่อวู่ขอแค่ใจยังวิ่งเป็นม้าชราที่ยังเชื่อลู่ just do it like what
ตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้เพียงตราบาปเกิดมาเพื่อหายใจอุ่นไอในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายทลายในปราสาทตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้เพียงตราบาปเกิดมาเพื่อหายใจอุ่นไอในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายทลายในปราสาท
Yeah. I'm at the seven eleven and sipping sponsor. There's a berry and beverages, ain't no monster. I'm talking Emre hot sip, make my heart quit. Last sip, and now I'm filling up my basket. Uh, with that Leo and sing hard, free flow, drink hard, sing till we humor. Nah, ain't need to go too far, just slip on your shoes, bro. No need for no Uber. Eats, I need them street food sticks. Trying to get that more pink fix real quick. I need that guy young, sticky ride, song top head, tipping up, dripping eyes. This the language that we all speak. Hip hop head nod to a raw beat. I've connected with the best of them. P nine D, real records, it's a blessing.
ตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้เพียงตราบาปเกิดมาเพื่อหายใจอุ่นไอในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายละลายในปราสาทตื่นมาเพื่อพบ หลับตาเพื่อลาจาก ไม่มีสิ่งใดจีรังอนันต์เหลือไว้
Yeah yeah
เพียงตราบาปเกิดมา
yeah yeah
เพื่อหายใจอุ่นไอ
yeah yeah
ในอากาศจะทำยังไงในเมื่อสุดท้ายฝุ่นทรายทลายในปราสาท
yeah yeah อ่า โย ยังมีความผิดพลาดในพุทธราชเจ้า เกิดในสังคมที่เชาวนาต้องตกเป็นทาสข้าว คิดว่าลมไม่ลุกบรรพบุรุษคงด่าว่าจาดง่าว กูเลยไม่ประวิงเอาคิงโพดำมาคาดก้าวนั่นคือเรื่องเล่าแต่พอวันหนึ่งเมื่อน้ำมันเซาะทราย ใครจะสนและใครจะแคร์ใครจะหัวเราะตาย ดูแลตัวเองด้วยเพาะใจและควรจะเพาะกายรำลึกว่าเคยหาดผ่านพายุมาได้ก็เพราะพาย until we die feel peace
ไม่ต้องไปต่อไปแย่ต่อให้วันนี้มันเปลี่ยนไป คนจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเวลาไม่เคยจะเปลี่ยนใคร และต่อให้คนเขาล้อไม่ว่าจะท้อสักเพียงไหน ต้องออกไปเจอได้แดดสะท้อนไม่ว่าจะร้อนสักเพียงใด
เลิกสงสัยทำไมมนุษย์ชอบความอึดอัดมากกว่าชิลมองเห็นคนสูง